เฮ้ยเฮ้ยพี่แม็กโอ๊ย
อะไรอะไร
อะไร เป็นไร
อะไรเป็นไร
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไร
เหมือน
ฮะ
เนี่ยที่พี่แฟรงค์บอกเลยอะ
อะไร
อะไรล่ะ
เสื้อเขียวเสื้อเขียว
โอ้ย
โอ้
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับพี
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เอฟซีทุกคนนะครับ
ตกใจเลย
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่
นี่นะครับ พี เอฟ ซี เห็นเต็มสองตาเลยนะครับ ได้เป็นไรเปล่า
ไม่ได้เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เราอย่าไปอยู่ใกล้นะ
ว่าแล้วทำไมเสียงเดิน ถอยมาถอยมาอันตรายมาก ดูเลย
นี่นะนี่นะ
ทุกคน
ระวังนะ
ครับก็สวัสดีพี่ป้านาอาทุกคนนะครับวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผม จะพาพี่ๆมาพิสูจน์ ตรงตรงที่ผมเคยมากับอาจารย์ดูก็คือกระต๊อบท้ายหมู่บ้านนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพิสูจน์อีกรอบหนึ่งหลังจาก วันนั้นที่ ได้ตั้งกล้องแล้วพี่ๆได้เห็นกันนะแล้วพี่ๆก็ได้คอมเมนต์มาเยอะ ว่าให้ผมกลับมาพิสูจน์นะผมก็จะกลับมาพิสูจน์กันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ผมไม่ได้มากับอาจารย์ดูนะครับแต่วันนี้ผมมากับ มิสเตอร์แฟรงค์นะครับแล้วก็พี่เชนคนหลังเขานะครับนี่เลยครับ
ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับจากช่องมิสเตอร์แฟงนะทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับในการถ่ายทำนะทุกคนอยากให้พวกเราเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะๆหรือว่าอยากให้คนดูเยอะๆเป็นกำลังใจให้พวกเราที่พวกเราเนี่ยจะไปถ่ายทำสถานที่ต่างๆนะเพราะว่าพวกเราไปถ่ายทำแต่ละที่เนี่ยมันก็ไกลพอสมควรนะ
ครับ
ทุกคนก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพี่เชนคนหลังเขานะทุกคน
ครับสวัสดีครับผมช่องเชนคนลังข่าวนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กับพวกผมด้วยนะครับ
ครับผม ไปถ้าพร้อมแล้วเราไปกันไหม ไปเลยครับ ไปดีกว่าไป
ไปกันเลยครับ
ตอนนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆทุกคนนะครับ
นี่นะครับตอนนี้ผม
ไปดูกระต๊อบที่
ครับตอน
ท้ายหมู่บ้าน
บ้านล้างท้ายหมู่บ้านเลยขายนะครับตอนนี้
นี้ก็ ได้เริ่มเดินทางกันแล้วนะทุกคนก็
ไม่เจอเลยนะทุกคน ที่ทีมงานพิสูจน์เจอนะ
ถ้าเราจะเจอไม่เจอนะครับ
ทีนี้
วันนี้ก็
เอา
มาที่เดิมนะทุกคน
ขึ้นที่
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมอ่าพี่แฟรงค์เนี่ยเขามาพิสูจน์โดยเฉพาะนะเพราะเขาได้มาสำรวจแล้วรอบหนึ่งแล้วนะ
ไม่ว่ามาสองคน
มันเหมือนกับ มันไม่เห็น
เขาบอกว่าเขามาตอนเช้าแล้ว
แต่ที่ว่าก็เห็น
แล้วเขามาคนเดียวตอนนั้นเขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะทุกคน
เหมือนจะมีคนนั่งหันหลังให้ว่ะ
วันนี้ก็
เต็มสองตาเลยนะครับ
ก็ได้มาครับทีมงานคือได้มาพบผมนะทุกคน
เหมือนว่าผมจะเห็น ใส่เป็นชุด เขียวๆลายไม้ นั่งหันหลังให้ว่ะ
เฮ้ยทุกคน
มิสเตอร์แฟนกับด้าพาลีกำลัง
พี่แฟรงค์บอกว่า
นะครับ
เหมือนเขาเห็นเฮ้ยพี่นั่นพี่เชน เฮ้ยทุกคนไป
เห็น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 
เฮ้ย
อะไรนะ
ใส่เสื้อเขียวๆเมื่อกี้ ใส่ผ้าถุงด้วย
ว่าเห็นเหมือน
นี่นี่นี่
การเจอ นี่ครับผมก็อยากให้พี่
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้แหละ
เอ เอฟ ซี เจอกันทุกคนนะ
เฮ้ย
ที่เดิมนะครับที่อาจารย์ดูมางวดที่แล้วนะครับมีแต่แฟนบอกมีแต่แฟนเจอนะครับพวกผมก็วิ่งเข้ามาหาเลยนะครับ
นี่เมื่อกี้เจอตรงนี้จริงๆ
ผมอยากให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้เห็นเป็นตานะ
นี่นี่นี่ทุกคน เห็นไหมมันมีรอยเดินเนี่ย
นี่ครับนี่ครับมีแต่แฟน
นี่นี่นี่
นี่ทุกคน
นี่ครับ
นี่นี่รอยเดินรอยเดินเห็นป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นหญ้าโล่งๆเลย
ใช่ เฮ้ยทุกคนนี่มีรอยเดินขึ้นไปด้วยนะ
มีมีรอยเดิน
นี่นะ
มีรอยเดินมีรอยเดิน
นี่ครับมีแต่แฟนบอกว่ามีรอยเดินนะครับ
คุณเห็นไหม
เดินระวังระวังกันด้วยเด้อ
ระวังดิ เอาแล้วไง มาปุ๊บก็เจอปั๊บอะ
เจอเจอเลยนะครับ
ไม่รู้พี่ๆเจอกันป่ะ เหนื่อยเหนื่อยมาก
เอาไง
เนี่ย วันนี้อะ ผมจะมาตัดใบตองตรงเนี้ย
นี่
ทุกคน ผมเจอ ยายป้าเนี่ยนั่งหันหลังตรงเนี้ยเจอจากข้างล่างนะ
อ๋อ
เจอนั่งตรงเนี้ย
ครับ
สักพักหนึ่งเนี้ยหายเดินเข้ามาทางนี้แหละ
หายเข้าไปเข้ามาในป่าเนี่ยครับ
ใช่ทางนี้แหละ
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
เสียงอะไร
ไปดูดิ
ไปดูดิ
เสียงอะไรวะ
หรือว่าจะเดินมาทางนี้
เสียงอะไรวะ
นี่ครับผม ผมให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้เห็นเป็นสองตานะครับเป็นเอ๊ะ
ทุกคนเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้นะ
ทุกคนนะสามกล้องเนี่ย ไม่สามารถหลบเราได้แน่
ฮะทุกคน
เอาอยู่กันสาม
นี่เราเดินเรียงกันเลยนะ
เดินเรียงเลยพี่
เออเดินเรื่องเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตุ๊กแกทักแล้วนะครับ
แกทัก
ตอนนี้
ทุกคน
นี่ครับเสียงตุ๊กแกทักแล้วครับ
ตุ๊กแกทักนะครับทุกคน
นี่ครับได้ยินไหมครับ เอาแล้วไง
ลางอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้นะพี่เชนนะ
เสียงใช่เสียงตุ๊กแกทักเราแล้ว
ถ้าดูแต่ทักเนี้ยหลังไม่ดีแล้วแหละ เอาวะยังไงก็
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
ได้เลยได้ปะ เหมือนเสียงอะไรเลยวะเร็วๆกว่าเดี๋ยวพี่ได้
เดี๋ยวผมจะลงไปดูข้างล่างก่อนนะพี่
โอเคโอเค
รู้สึก
มีอะไรก็บอกกันนะเรียกกันนะ
มีเสียง
นี่นะครับรอบๆไปรอบนะ
ทุกคนเดี๋ยวผม เหมือนจะได้ยินเสียงแถวๆนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยพี่แม็กโอ๊ย
อะไรอะไร
อะไร เป็นไร
อะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไร
เหมือน เนี่ยที่พี่แฟรงค์บอกเลยอะ
ฮะ
อะไร
อะไรล่ะ
เสื้อเขียวเสื้อเขียว
โอ้ย
โอ้
ตัวใหญ่นะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับพี
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เอฟซีทุกคนนะครับ
ตกใจเลย
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่
นี่นะครับ พี เอฟ ซี เห็นเต็มสองตาแล้วนะครับ ได้เป็นไรเปล่า
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เราอย่าไปอยู่ใกล้นะ
ว่าแล้วทำไมเสียงเดิน ถอยมาถอยมาอันตรายมาก ดูเลย
นี่นะนี่นะ
ทุกคน
ระวังนะ
เออเหรอ นี่แหละ ผมเจอเมื่อกี้เสื้อตัวนี้เลย
อืม
ผมบอกแล้วไงว่าออกเป็นสีเขียว
เอาไงไปจับไหม ลองดูไหม
ๆลองเข้าไปใกล้ดิ
ใช่
เดี๋ยวผมเนี่ย จะลองเข้าไปใกล้นะพี่รอตรงนี้
โอเคโอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่
พี่
ไปเล่นนี่
ครับมีแต่ไฟกำลังเข้าไปดู
แฟรงค์จะ เข้าไป
เดี๋ยวไปเล่นหน้าต่าง
นี่นะ
ดูนะทุกคนว่าจะ
ก่อน
มีปฏิกิริยาอะไรไหมใช่คนหรือว่าอะไรไหม
นี่นะครับ
จำถึงวะ ใจเย็นนะโทรมาดี
นี่นะครับมีแต่ไฟกำลังจะ ลองจับดูนะครับ
โทรมาดีโทรมาดี
ระวังนะ
ผมไม่มีอาวุธนะป้าใจเย็นๆใครชื่อวะ
น้ำเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
นั่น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 
เราไม่มีอาวุธอะไรเลยนะมีด
ไม่ไม่พี่เราไม่ทำร้ายเขา เราไม่ทำร้ายเขา
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ย ไม่ทำร้ายเรา
ใช่ใช่แต่เราไม่มีอาวุธติดตัวไม่ว่ามีด
เราเราจะไม่ทำร้ายเขา
ไม่ว่าหนังสติ๊กก็ไม่มีเลยแต่อะไร
อยากรู้ว่ายายป้าเนี่ยแกมาอยู่ที่นี่ได้ไง
คนนะพี่แฟรงค์ไม่ทำร้ายเขานะทุกคน
เอามา
นี่นะครับ
บอกแล้วเราจะไม่ทำร้ายเขานะเราแค่มาพิสูจน์
เนอูเรตี้อะพ่อ เออมา เอางี้ทุกคน
ครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองนั่งคุยนะทุกคน
ครับผม
เนี่ยผมอยู่ใกล้มาก
นี่นะครับ
แต่ว่าแกไม่มีท่าทีหรือว่าที่จะทำร้ายอะไรผมเลยนะครับ เอามา นี่หิวไปละ ไม่ตอบเลย
ไม่ตอบเลยนะครับ เราอย่าไปเข้าใกล้ก็พอละเราไม่ทำร้ายเขาเขาก็ไม่มาทำร้ายเราเราก็อยากจะรู้ว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ไงมาอยู่นานยังครับ
ใช่ใช่ แล้วประเด็นเนี่ยคือ แกมาทางไหนก่อน
ใช่ทางไหน
ตรงอ๋อนี่ไงพี่ทางมันโล่งๆเห็นไหม
เราไม่เห็นเลย อ๋อ
แสดงว่าตอนเราขึ้นไปเนี่ยแกเดินย่องมาแน่
อืม
ใช่เลย
อาจจะมีส่วนนะพอ
ใช่
อืม
รู้สึกรู้สึกอยู่
อยากเห็นหน้ามากเลยอ่ะ
ใช่
อยากเห็นหน้ากันไหม
อยากครับ
อยากครับ
เราก็อยากรู้ว่า
เฮ้ย
ยายป้าคนนี้เนี่ย เขาเป็นใคร
ใช่
ผมจะลอง เข้าใกล้ที่สุดเพื่อที่จะได้ถ่ายหน้านะ เออเหรอ เออเหรอก่อนไม่ทราบบ่
เฮ้ย
นี่นะครับผ่านมาแล้วนะครับ
ชื่อนอนเลยเบลอ เออ เออ
เฮ้ย
จะทำร้ายเราหรือเปล่า
เนี่ยหน้าแก อุ้ยทำไมหน้าแกแก่ยังวะ
ใช่ดิ แต่ที่เรามาไกลจันดูคืนนั้น มันยังไม่แก่ขนาดนี้ใช่ไหมดา
ใช่
รีบดีเจมั้ง
ยังไม่แก่ขนาดนี้นะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่
ใจเย็นๆอย่าอย่าอย่าไปกลัว แสดงว่าเขาเนี่ย หันมาหาเราเนี่ยเขาไม่ชอบแล้วละ
ใช่
เขาทำตาขวางแบบเนี้ยเขาไม่ชอบแล้วละ เพราะฉะนั้น เราอย่าทำร้ายเขา เราลองคุยหรือปรึกษาแก
อืม
เผื่อแกเนี่ย เป็นคนสติไม่ดีมากกว่า
เฮ้ย
อืม
ไม่งั้นก็คิดอีกอย่างหนึ่งนะ วิธีที่ดีที่สุดเนี่ย เราต้องเอาเนื้อสดๆมาแต่วันนี้ไม่ได้ติดมาทุกคนต้องขออภัยจริงๆเลย
ใช่
คุยอะไรก็ไม่ตอบ นะครับ บ้านซานีวะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่นะครับเห็นไหมครับ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน เห็นท่าทาง ยายคนนี้ไหมครับ
มีมีเอาวะกะ
เฮ้ย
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 ระวังระวังครับพี่
ผมไม่ทำร้ายยายแน่นอน เพราะว่าพวกเรามาเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาที่มาทำร้ายอะไรเลย
ใช่ครับ
มาดีทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไงกันหรอครับมีแต่แฟน
ไม่รู้ว่าถามยังไงเขาก็ไม่ตอบ
ใช่ไงหัวเร้ออย่างเดียว
หัวเราะอย่างเดียว คือเธออยู่เหรอฮะบอไม่มีเยอะล่ะ ฮะ ผมถามชื่อไม่ตอบนะครับ คือเธออยู่เหรอฮะบอ เฮ้ยแกไปไหนวะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย
ครับถอยหลังถอยถอยมาหน่อย
ถอยถอยถอยก่อนถอย
ถอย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 
พี่ถอยมา
เราสู้แรงเขาไม่ได้หรอกนะ
ถามชื่อแม่งไม่ตอบ
ถึงเราเป็นผู้ชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยมาถอยมาเราจะไม่ทำร้ายเขานะครับ
ถอยถอยถอย
หาขอชุดตะลักกินี่ปะลีเดมีหัว
เฮ้ยเขาไปไหนวะ
ไปไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโคตรไวอะ
วิดีโอโอ้โห ไปนะครับไม่รู้เขาจะไปทางไหน
ไม่รู้เขาจะไปไหนทุกคน
ใช่ครับ
เขาไม่พูดไม่ตอบ เฮ้ยแกเดินไปทางนู้นเหรอ
ตามไปไหมตาม
เฮ้ย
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 อะไรวะ
เอาไงตามเข้าไปเปล่า
เอาไง ตามไปดูไหม เพื่อน
มันซื้อรีวะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ รอตรงนี้
โอเค
ถ้ากลัว ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ากลัวดิคือเอางี้พี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปดูเอง
โอเค
มันเดินไปทางนี้เนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าหน่อยมา ได้ตามพี่มา
ผมเห็นนะครับ
ทุกคนครับเมื่อกี้ก็เมื่อ
เดี๋ยวเรารอมันไป
มันจะไปไหนตรงนี้
กี้เหมือนมี
เดี๋ยว
ไอ้นี่ไงมันเป็นร่องทางนี่
ไหน
หญิงปริศนาที่นั่งตรงนี้ตอนนี้ก็เหมือนลุกขึ้นมาแล้วเดินไป ไวมากนะทุกคน พี่แฟงให้ผมเดิน ตามหลังไปนะทุกคน
เนี่ยก็ดีวะ เหมือนมันมีร่องลงไปในทางเลย
ไหน
ดูดิ
เฮ้ย
อะไร
เสียงอะไรวะพี่
นี่เหมือนมันโอ้ยเนี่ยมันมีรู
ไหนอุ้ยทางอยู่นี่
กี่กี่โคช่วงเนี่ย ได้เลยนะ
นี่นี่ทางทางดูดูทางนะครับ
อย่างนี้เลย
นี่นะครับทางทางลงทาง
เนี่ย กี่โคชุ่งกี่โครู้จักพี่นันเนี่ยโม
ไม่รู้ลงไป
นี่เห็นปะ ใช่ไหมใช่ทางไหมพี่
ใช่
โอ้ทุกคน
นี่นี่
เหมือนมันจะเป็นร่องน้ำ
ไม่รู้ทุกคนได้ยินมาเมื่อกี้ผมได้ยินนะผมก็เลยรีบวิ่งมาเลย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนร่องอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้น้องด้าได้ยินเสียงอะไร
ได้ยิน
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ฮะ
ข้างหูเลยเมื่อกี้
เสียง
เสียงแบบที่ยายคนนั้นยิ้มยิ้มเลยเอ้ยหัวเราะเลยนะข้างหูเลยผมเลยวิ่งมาเลยเมื่อกี้
อ่ะ
ชัดเจนไหม
ชัดเจน
ชัดเจนเลย เนี่ย
เฮ้ย
มันเหมือนอยู่ในร่องเนี่ยร่องเนี่ย
เฮ้ย
ร่องเนี่ย ได้ยินเสียงในร่องเนี่ยเมื่อกี้แล้วผมก็เดินอยู่เนี่ยเมื่อกี้ผมเดินอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยทุกคน
ดูนะ
เนี่ยได้ยินเสียงร่องเนี้ย
เอาไง
เอาไงวะหรือว่าแกจะเดินลงมาร่องนี้
ไม่รู้ดิเราไปพิสูจน์กันไหม ลอง
เราลงไม่ได้มันเป็นแอ่ง
ใช่
ลงไม่ได้นะ
ได้ไหม
ลงไม่ได้ตรงนี้
เมื่อกี้แกเดินมาทางนี้แหละเนี่ย
ใช่ทางนี้แหละครับ
ไอ้ตรงใบเขาเรียกใบแล้วนะ
ใบจาก
ใบจากนี่แหละ
ไม่จาก นี่นะครับ แล้วจะหายไปไหนได้ครับ
เนี่ย ใช่ไงเนี่ย
เราสามคน
ชัดเจนมากแกเดินมาตรงเนี้ย แล้วก็มันมี
ลองดูอีกครั้งนะครับนี่ครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับ
ผมเห็นทางเดินเนี่ยทางเดินตรงนี้แหละ
แล้วมันมีทางลงทางนู้นจะดี แต่เราจะลงไปก็ไม่ได้มันเป็นที่ทางเลยนะครับนี่นะครับ เป็นแอ่งนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนครับ
ครับ
อันตรายนะ
นะเอาแบบนี้ไหมเดี๋ยวพวกเราตั้งกล้องกันดีกว่าพี่
เอา
แล้วก็เราไปอยู่ที่อื่น
ใช่
เผื่อว่าเขาเนี่ยจะออกมา
เออฮะ
ท้ายเงี้ยเขาไม่ออกมาแน่นอน
ครับ
เรามากันสามคนเนี่ย
ใช่ครับ
เขากลัวเราแน่
ว่าจะดูพฤติกรรมเขาออกมาจะทำ
โอ้คุณสู้โชโอ้คุณสู้โช
เขาจะทำยังไงบ้าง
เอาดิ
ไปไป
ไป ทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวผมกับพี่เชนแล้วก็น้องด้าเนี่ย
ครับ
จะไปตั้งกล้องกันนะ
ครับผม
โอเคไป
อยากจะรู้เหมือนกันว่าแกเนี่ย จะออกมาหรือเปล่า
และจะมีพฤติกรรมยังไงบ้างครับถ้าออกมา
ใช่ ไม่รู้ว่าถ้าเจอก็เจอนะถ้าไม่เจอก็คือคือแสดงว่าแกนั้นหนีเราไปแล้วไปทุกคนไปตั้งกล้องกันดี
ใช่ครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องกันนะครับไป
เฮ้ยพี่พี่
อะไรอะไร
เฮ้ยพี่เร็วเร็วเร็วเหมือนมีเสียงอะไรเลยพี่ มาเร็ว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 
ไหนไหนไหนอะไร
อะไรพี่
เหมือนมีเสียง
อะไรอะไร ไหนไหน
ผมเดินขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยเหมือนมีเสียงจริงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
เสียงดังมากเลยอะ
ฟังกู นี่นะครับแฟงได้ยินเสียงแล้วนะครับ
นี่ได้ยินทางนี้เนี่ย
เสียงตุ้มเลยเมื่อกี้
ใช่ ผมกำลังจะเดินขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะทุกคน
ฮึ
นะ ใครอะ บอลลี่
เสียงเงียบสงั่นเลย
เฮ้ย
เงียบนะ
ทำไมบ้านมันดูเหมือนสะอาดขึ้นวะพี่
ไหน
เนี่ย
เออเว้ยเฮ้ย
เออว่ะ เออตอนแรก
แปลกป่ะ
แปลกดิ
เอ้ยตอนแรกหมอนมันอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ไง
เออ
ตอนนี้บ้าน ทำไมเป็นงี้วะ ทำไมทำวะ
ผม
เฮ้ยทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันอะ
บ้านมันดูเหมือนสะอาดขึ้นนะ
พี่ผมว่าพวกเราต้องย้อนไปดูกล้องแล้วแหละ
ใช่
เพราะพวกเราไปอยู่ข้างล่างนู่นไง
เราอยู่ข้างล่างเราเราตั้งกล้องไว้เราก็ไม่รู้ไง
ใช่ครับ
ว่าใครมาทำอะไรหรือเปล่าเราเนี่ย
<coughs> เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย บาลีใครอะ
นี่นะครับ
บาลี แน่จริงก็ออกมาด้วย
ทำไมแบบนั้น
กลางตอนนี้เงียบสงัด
เอา อย่างนี้ผมว่านะ
น่ากลัวมากทุกคน
โอ้โห จะสี่ทุ่มกว่าแล้วพี่
เออ งั้นเราก็ต้อง
เพราะว่าเราต้องกลับกันก่อนดีกว่าแล้วกลับไปเช็คกล้องด้วย
ใช่ เราเข้ามา เช็คกล้องแล้วค่อยดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้านมันสะอาดแปลกๆเนี่ย
ถ้า ใช่ไง ใช่ไม่ได้เราต้องกลับกลับบ้านแล้วกลับไป
ครับ เดี๋ยว
ทุกคนครับ
เช็คกล้องดู
ไม่รู้นะมันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ก่อนหน้าที่พวกเราตั้งกล้องครับ
ใช่
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ย พวกผมเนี่ยต้องกลับบ้านกันก่อนนะไปเช็คกล้องนะทุกคน
ครับ
ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ทุกคนครับ วิดีโอนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปเช็คก่อนนะครับทุกคน
ครับ
ดีนะที่โทรศัพท์พวกเราไม่หายกันอะ
ใช่ดิ ถ้าหายขึ้นมาได้จบเลย
ถ้าหายนี่ยุ่งเลย
ครับ
จบแน่เราไม่รู้อะไรแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ใช่ดิ
ใช่
อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคน
ใช่ไหม ใช่
ครับ
ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเดี๋ยวผมจะลองกลับไปเช็คกล้องนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ